ต่อไปเป็นภาคผนวกขอเชิญติดตามครับ ปณิธาน คนพิการเมื่อช่วยตัวเองได้แล้ว ควรสามารถช่วยครอบครัว ช่วยชุมชน ช่วยสังคม ช่วยประเทศชาติ และรวมถึงมนุษยชาติตามลำดับ เพลงหวัง เนื้อร้องและทำนองโดย อาจารย์วิมล อ่องอัมพร ตกเย็นฟ้ามืดมัวสลัวพลัน เสียดายดวงตะวันจะจากฟ้า แต่ยังหวังว่าจะมีดวงดารา ประดับฟ้าแสงจรัสยามรัตติกาล หมดดวงรัชนีราศีนวล แสงรันจวนป่วนใจสิ่งใดปาน แต่ยังหวังว่าจะมีทิวาวาน สุรีฉานฟ้าประทานสานติสุข มวลชีวิตวนเวียนอยู่คู่โลกา ต่างเสาะหาทางดิ้นรนจนพ้นทุกข์ ปรารถนาให้ตนมีความสุข ความหวังช่วยผ่อนทุกข์ของคน หมดเวรใช้หนี้กรรมที่ซ้ำเติม เสริมทุนสร้างบุญสร้างกุศล มีสิทธิ์จะหวังว่าตนของคน จะหลุดพ้นขอทุกคนจงหวังเถิด
แต่ยังหวัง ว่าจะมี
ประดับฟ้า
แสงจรัส ยามรัตติกา ราชนี ราศี แสงระจวน สิ่งใด แต่ยังหวัง ว่าจะมี ที่
สุริชา
ฟ้าประทาน สันติสุข ชีวิตวนเวียนอยู่คู่โลกา ต่างสหา ต่างดิ้นรน จนพ้นทุกข์ ปรารถนา ให้ตน มีความสุข หม หวัง ช่วยผ่อนทุกข์ ของคน หมดเวรใช้หนี้กรรมที่ซ้ำเติม เสริมทุนสร้างบุญ สร้างกุศล มีสิทธิ์จะหวัง ว่าตน ของตน
จะสุขล้น
ขอทุกคน จงหวังเถิด หมดเวรใช้หนี้กรรม ที่ซ้ำเติม เสริมทุนสร้างบุญ สร้างกุศล มีสิทธิ์จะหวัง ว่าตน ของตน
จะสุขล้น
ขอทุกคน จงหวัง
สาเหตุของความพิการทางการมองเห็น ผมเกิดมาตาดีเหมือนเด็กปกติทั่วไป พอผมอายุได้4 ขวบ ผมก็เป็นโรคตาที่ชาวบ้านเรียกว่าตาลขโมย เกล็ดกระดี่ขึ้นมา ต่อมาจึงรู้ว่าภาษาแพทย์เขาเรียกว่ามูนูเทรน หรือเป็นโรคขาดสารอาหารนั่นเอง ความจริงแล้วครอบครัวผมมีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ สมควรแก่อัตภาพ แต่โรคนี้อาจเป็นกับใครก็ได้ ถึงแม้จะมีฐานะดีมากเพียงไรก็ตาม เพราะว่ามันขาดวิตามิน A ซึ่งได้จากนม เนย ผักต่างๆ เนื้อสัตว์ แต่ทีนี้บางทีพ่อแม่คนไทยมักจะตามใจลูกในทางที่ผิดคือ ถ้าลูกไม่อยากกินอะไรก็ไม่ต้องกิน ไม่ว่ามันจะมีคุณประโยชน์ทางอาหารเพียงไรแค่ไหนก็ตาม นมก็ให้กินนมกระป๋องเผลอๆ เอานมข้นหวานชงให้กิน มันก็พานตาบอดเอาง่ายๆ พอผมมีฝ้าขึ้นที่ตา ยากลางบ้านของไทยเรานั้นก็มีบทบาทในชีวิตของผมทันทีคือ เดิมผมมีฝ้าข้างเดียว เขาจึงเอายาไทยชนิดแสบมาป้ายตา ผมจึงต้องตาบอดทั้งสองข้าง ฉะนั้นตาของผมจึงมีสาเหตุในการบอดครั้งที่สอง เกิดจากการ หยอดตาติด แต่ก็ฟังญาติพี่น้องเล่า จับไม่ได้สับอะไรมากนัก บางคนก็บอกว่าผมตาบอดเพราะนอนอยู่แล้ว เด็กจิกลูกตาบ้าง นางอายที่ป้าผมเลี้ยงไว้ปัสสาวะใส่ตาบ้าง ราวลวดตากผ้าเกี่ยวตาผมเพราะซนบ้าง บางคนว่าแมลงแมลงตด เขาเรียกอย่างนี้จริงๆ ดันบินเข้าไปตดในตาผมบ้าง เลยไม่รู้ว่าจะเชื่อใครกันแน่ สรุปว่าผมก็ตาบอดละกัน แต่ผมก็ได้ไปผ่าตัดทั้งการเปลี่ยนม่านตาคอร์เนีย ของผมได้ตาของฝรั่งเชียวนะ ใครเห็นผมจะเห็นว่าผมมีในตาสีฟ้าโศกซึ้งทีเดียว ผมได้รับการผ่าตัดรวมทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน โดยไม่ได้เห็นเพิ่มขึ้นแม้แต่น้อย เห็นแค่ไหนก็เท่าเดิม เมื่อผมได้ไปที่อเมริกาผมได้มีโอกาสไปวัดสายตาปรากฏว่า หมอได้บอกผมว่าสายตาของผมนั้นเห็นได้เพียง 4% เท่านั้น หมายความว่าถ้าคนตาดีเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งในระยะ 100 ฟุต ผมจะต้องเดินเข้าไปใกล้วัตถุนั้นถึง 4 ฟุต จึงจะเห็น ผมเห็นเพียงข้างเดียวแล้วก็จำใครไม่ได้ อ่านหนังสือไม่ได้ มองผู้หญิงก็สวยเท่ากันไปหมด มันเป็นเสียอย่างนี้แหละครับ นิสัยสายตาผมมันก็เสียด้วย แต่ว่าผมสามารถเห็นสีสันต่างๆ ถ้าเป็นสีจัดๆกลางวันสามารถไปไหนมาไหนได้ เนื่องจากผมต้องช่วยตัวเองในเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เล็ก ผมจึงคล่องพอสมควร ผมเคยถูกบังคับให้ถือไม้เท้าเมื่ออยู่เมืองนอก เพราะความหมายของเขาถ้าคนตาบอดเกิดถูกรถชนถ้าไม่ถือไม้เท้า ถูกชนอาจกลายเป็นคนผิดไปก็ได้ ผมจึงถือไม้เท้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ แต่เพื่อนกลับหาว่าไปเอาไม้เท้าก็มาถือเล่นโกโก้ เอาไปเขี่ยหัววัยรุ่นบ้าง มันก็เลยเกิดผลร้ายมากกว่าผลดี ต่อไปก็เลยไม่ถือ แผ่นดินธรรม ผลงานการปั้นดินน้ำมันชนิดพิเศษจากจินตนาการ สอนโดยภริยาเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ภาพประกอบผลงานฝีมืออาจารย์วิมลอ่องอัมพร มุมมองของอาจารย์วิมลอ่องอัมพรที่มีต่อมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อปีพุทธศักราช 2482 มิสเจเนวีฟ เกอร์ฟิลด์ สุภาพสตรีตาพิการชาวอเมริกันจากมลรัฐเพนซิลเวเนีย ได้มายังกรุงเทพพระมหานคร ด้วยกุศลเจตนาอย่างแน่วแน่ ที่จะมาตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดในประเทศไทย แม้ท่านจะมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะนำเอาแสงสว่างมาให้คนตาบอดชาวไทยเพียงใดก็ตาม เนื่องจากตัวของท่านเอง ก็เป็นชาวต่างชาติ การที่ท่านจะมาหาทุนดำเนินงานเพื่อตั้งโรงเรียนให้การศึกษากับคนตาบอดไทยในสมัยนั้น ความเข้าใจคนพิการเจตนคติวิสัยทัศน์ต่อการให้การศึกษาต่อคนตาบอดนั้น สังคมส่วนใหญ่ในขณะนั้นยังไม่อาจยอมรับคนตาบอดได้ โดยมักจะมีความขัดแย้งในรูปแบบของคำถาม สุภาพบ้างไม่สู้จะสุภาพบ้างว่า ทำไมจึงต้องให้การศึกษากับคนตาบอด พวกเขาเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า เราเลี้ยงดูพวกเขาไปให้สุขสบายในชาตินี้ไม่ดีกว่าเหรอ หรือน่าสงสารคนตาบอด อย่าทรมานพวกเขาด้วยการศึกษาเลย และเด็กปกติยังไม่ได้เรียนทั่วถึงเลย เหตุใดจึงต้องไปใส่ใจกับการศึกษาของคนตาบอด ซึ่งเป็นคนทุพพลภาพไร้ความสามารถ ไม่มีประโยชน์อันใดกับใครได้เลย อย่างไรก็ดี ยังมีผู้มีน้ำใจประเสริฐ มีความเมตตากรุณาปราณี เข้าใจและเล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการให้การศึกษากับคนตาบอด ซึ่งนอกจากจะผ่อนภาระกับสังคม หลังจากคนตาบอดมีการศึกษามีอาชีพแล้ว คนตาบอดที่มีการศึกษา ก็ยังอาจจะเป็นทรัพยากรบุคคลอันมีคุณค่า เป็นประโยชน์ ช่วยพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตได้ ท่านผู้มีกุศลจิตเหล่านี้คือเพื่อนๆของมิสเคอร์ฟิลด์ทั้งชาวต่างประเทศและชาวไทย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งประเทศไทย ถือกำเนิดและเจริญรุ่งเรือง ให้การศึกษากับคนตาบอด ผลิตบุคลากรในด้านวิชาการสอนคนตาบอดมาได้ จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเพื่อนๆของมิสเคอร์ฟิลด์ที่ก่อตั้งเป็นมูลนิธิช่วยและให้การศึกษากับคนตาบอดในประเทศไทย ชื่อที่จดทะเบียนครั้งแรกเน้นการให้การศึกษากับคนตาบอด ต่อมาการช่วยคนตาบอดได้ครอบคลุมทั้งด้านสวัสดิการและอาชีพ มูลนิธิจึงตัดคำว่าให้การศึกษาออกจึงเป็นมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งขยายขอบเขตความช่วยเหลือคนตาบอดให้กว้างขวางมากขึ้น ข้อความสำคัญอันเป็นมงคลนามจะลงใจให้ท่านคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ ผู้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ โดยเฉพาะคนตาบอดปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถคือข้อความต่อจากมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พวกเรารู้สึกภูมิใจมีเกียรติยศสูงสุด รักสถาบันของเราจนสุดจิตสุดใจ นั่นก็คือมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์หาที่เปรียบปานไม่ได้เลย บรรดาเพื่อนๆของมิสเคอร์ฟิลด์ได้แนะนำเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหาย ให้ร่วมกันช่วยเยาวชนคนตาบอดไทย ท่านเหล่านี้ได้สืบทอดเจตนารมณ์ในการบำเพ็ญบุญกุศล ในรูปของการเข้าเป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์รุ่นต่างๆ จนถึงทุกวันนี้ คณะกรรมการชุดก่อตั้งมูลนิธิซึ่งเป็นเพื่อนๆของมิสเคอร์ฟิลด์อาจจะมีจำนวนเหลืออยู่ไม่มากนักในปัจจุบันนี้ แต่กุศลจิตความมีเมตตาต่อคนตาบอด อุดมการณ์ที่จะช่วยให้คนตาบอดสามารถช่วยตนเองได้ เป็นสมาชิกที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติ และต่อมนุษยโลก ยังมีอยู่เต็มเปี่ยมในจิตใจของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิทุกท่าน ท่านคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นใครกันบ้าง ช่างมีน้ำใจอันประเสริฐ เกินกว่าคำสรรเสริญเยินยอใดๆมากนัก ท่านเหล่านี้เป็นเพียงอาสาสมัครมาช่วยบริหารกิจการและมูลนิธิ โดยไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆ กลับมายังพวกท่านทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นลาภยศหรือชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านไม่สามารถแสวงหาได้ จากงานการกุศลนี้เลย ท่านอาจจะได้รับอานิสงส์จากบุญกุศลนี้บ้าง ก็คือความสบายใจที่ได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคม ในทางตรงกันข้าม ทุกท่านเป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ ต้องเสียสละทรัพย์สินกำลังกายกำลังใจ เวลาอันมีค่า วิชาความรู้สติปัญญา มาทุ่มเทให้กับการดำเนินงานของมูลนิธิ กล่าวคือ นอกจากท่านจะแบ่งหน้าที่ต่างๆ ดูแลรับผิดชอบ เช่น เป็นคณะกรรมการหาทุน เพื่อนำเอาดอกผลมาเป็นค่าใช้จ่ายของมูลนิธิแล้ว ยังต้องรับผิดชอบเป็นคณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะกรรมการบริหารศูนย์ต่างๆ อันเป็นหน่วยงานของมูลนิธิ จัดหางานทุนเพื่อสร้างอาคารสถานที่ บำรุงรักษาซ่อมแซมอาคารต่างๆ คณะกรรมการชุดต่างๆ ก็รับผิดชอบดูแลกิจกรรมของมูลนิธิ ให้ดำรงอยู่และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องยอมรับความจริงที่ว่า ผู้ที่เป็นคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ ส่วนใหญ่ท่านเป็นบุคคลที่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตของท่านมาแล้ว หลายท่านมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ เป็นสมาชิกที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของสังคม เป็นผู้ทรงคุณความรู้ เป็นผู้ที่มีบทบาทอันสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมและประเทศชาติ กล่าวได้ว่าท่านเหล่านี้มีคุณธรรมข้อที่ว่าจาคะอย่างแท้จริง ท่านเป็นผู้ให้แต่ฝ่ายเดียว และเนื่องจากท่านไม่แสวงหาลาภยศสรรเสริญจากมูลนิธิ จึงสามารถกล่าวได้อย่างเต็มปากและจริงใจเป็นที่สุดว่า องค์การการกุศลแห่งนี้ มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ปลอดจากคำว่าคอร์รัปชัน 100% ทั้งสิ้นทั้งปวง โดยปราศจากความเคลือบแคลงใดๆทั้งนั้น มุมมองของอาจารย์วิมล อ่องอัมพร ซึ่งเป็นคนตาบอดคนหนึ่ง ที่ทั้งชีวิตได้รับแต่ความอนุเคราะห์จากมูลนิธิกล่าวคือ เมื่อตาบอดแล้วได้เข้าโรงเรียนสอนคนตาบอด ได้รับการศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ได้ทุนการศึกษาทั้งภายในประเทศและไปศึกษาต่างประเทศ เมื่อจบการศึกษาแล้วก็ได้เข้าทำงานกับมูลนิธิ ได้รับเงินเดือนตามวุฒิความรู้ความสามารถ ทุกประการ ภาพประกอบผลงานทางด้านดนตรีที่ปลูกฝังให้กับนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ